โอเคครับผมก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะผมเข้าสู่
แต่คน
พับ จี Mobile เหมือนเดิมนะครับผมมีดีเลย์นึกชื่อก่อนนึกชื่อไม่ออก <laughs> เอาละเอาละเอาละวันนี้ก็จะมาลงคลิปเหมือนเดิมนะผมเสียงยังไม่หายดีเท่าไหร่นะ ก็รีบมาอัดกันก่อนเพราะว่ามันจะเสียชั่วโมงเลทนะผมของ YouTube นะ เอาละขึ้นเครื่องบินมาแล้วโอ้โหลงไอแลนด์เลยเลย
โอ้ยท็อปเหรอโอ้ย
โอ้โหมาคำหยาบเลยดิ ในเครื่อง สงสัยเขาแค้นอะไรกันเนี่ย เอาละลงกันก่อนเลย ประมาณแบบเป็นทีมอย่างนี้เราต้องลงอย่างนี้เลยสตาร์
Marked a location.
วิ่ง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  เก็บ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 ถังน้ำมัน ฟินิกซ์ วิกเตอร์ โอเค
Help!
อ้าว ใครไปดาวก่อนเลี้ยว เบอร์สามตัวเย่เลยอะ ใช่ป่ะเบอร์หนึ่งดิไม่ใช่เบอร์สาม ดัดสี่นะผมได้ดัดสี่มาแล้ว
I need a grip.
โอเค มีสไนด้วยอย่างนี้แจมเลย ยุย ฟาร์มกันก่อน แต่ปืนพกก็ได้นะจังหวะนี้
Help!
อยู่ไกลไหมเนี่ย เบอร์สองอยู่ตรงนู้นเลยใช่ อืมอยู่ตรงไหนกันก่อน ระหว่างรอเพื่อน สปอร์ตนะผม ฟาร์มของไปแล้ว อ้ายทิ้ง เอ็ม จี ไปทำไม ทิ้ง เอช โฟร์ นี่ไม่ใช่ เอ็ม สี่
I'm recalling a teammate.
เพื่อนมีบัตรเกิดเลย แล้วก็ไม่บอก อืม โอ้ยจุ๊บ อืม ไปซื้อของกันเมืองนู้นดีกว่า เก้าเหรียญซื้ออะไรไม่ได้เลยอ๋อ เฮ้ยทำไมเขายิงกันหมดเลยเหลือแต่เราอย่างเดียว
Watch out!
มีศัตรู เรียบร้อยหนึ่งคน สองคนเลยเหรอ
Help! Watch out!
เฮ้ย อ๋อ สุดยอด ไม่ เอาใหม่ เอาละเอาละเอาละ เช็คของก่อน ลงไม่ เราจะไม่ยอม อืม ภารกิจของเราคือต้อง ไม่ติดอันดับ เก้าในสิบ อืม ต้องติดดิ ต้องติดอันดับเก้าในสิบดิ แล้วเมื่อกี้เราติดอันดับเท่าไหร่ ติดอันดับหกบวกสิบเอ็ด อืม รอบนี้เราต้อง ห้าไม่ห้าก็สี่ เอาละเอาละเอาละ เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย เสียงพิธาไม่ได้ยินด้วย เอาละ ชุบ นี่ ว่าไงเจ้าน้องสาว ปืนสวย อืม นี่ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมอันน่ะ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  เป็นไงโชว์สเต็ป เอ็กซ์ หนึ่งทีอืม ก่อนโดด เครื่องบิน เขาจะลงไหนกัน
สวัสดีค่ะ Happy now?
เออ มีเสียงกันอย่างนี้ด้วยเหรอ
Cover me!
ไปนะครับผม ไป ลงไอแลนด์กัน
Don't rush.
จะถึงให้ไหมเนี่ย ถึงด้วย อะถึงแค่เนี้ย วิ่งนะ โอเคไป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 โอ้โห หันกลับเลยหันกลับ เดี๋ยวก็ไปบู๊ ตามมาเพียบเลยทีเดียวเชียว ปืนอยู่ในรถปืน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 เดี๋ยวค่อยไปช่วยเพื่อน โอเคขอเก็บของกัน
Help!
อ้าวเรียบร้อยหนึ่งคน มาแล้ว เออเรียบร้อยกันหมดเลยเหรอยัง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 
Help!
เอ้ยเอา ช่วยด้วย
Marked a location.
สวยครับฝากชุบผมด้วย
Help!
Thank you.
เอ้า โอ้ ตึงกันมากยิงเป็นสิบโดนสามนัด อะไรจะขนาดนั้น อืมขอพักหน่อยก็ไม่ได้โอ้โหจะรีบไปไหนอย่าเพิ่งซ้ำนะ โอ้ยรีบซ้ำไปไหนเนี่ย จบแล้วครับผมเพื่อนเพื่อนเราตัวเยอะ จากไหนเนี่ย ได้ไปสองแต้มอ้าวโดนเพื่อนรัด
Marked a location.
มันระบุตำแหน่งไม่ได้ว่าเสียงมันมาจากไหน นกไป เรียบร้อย
Help!
เฮ้ยจากไหนอะ
Marked a location.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
<laughs> เรียบร้อย โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวใครไม่ชอบหรือชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ